สวัสดีครับพี่น้องผมก็ครับผมอยู่กับ บีมคนอีสานครับผมมื้อนี้ก็บ่มีหยังมากมายหรอกครับพี่น้อง สิไปให้หัวอาหารปลาอีก คือเก่าแล้วครับผม ว่าสิใส่ เบ็ดปลาไหลขี้กระเดียดก็หายากครับผมหมู่บ้านนี่ว่าสิถ่ายใส่อ่า เบ็ดปลาไหลพี่น้อง แต่ว่าก็ไปหาขี้กระเดียดน่ะ ไปกลนถือท่อน้ำเจ้าของแตกครับผม เออผมขอตา ไปกลนนั่น ถือท่อน้ำเจ้าของแตก ก็เลยอั่นได้ซ่อมท่อน้ำเจ้าของซ้ำครับผมบ่ได้ใส่ซ้ำเป็ดปลาไหลมื้อนี้ก็ว่าสิไปหาขี้กระเดือน มาหาใส่เบ็ดปลาไหลให้เบิ่งครับผม แต่ว่าก็บ่มีสรุปแล้ว สิได้มา เกลี่ยหัวอาหารปลานี่แหละครับผม ให้หัวอาหารปลา น้ำก็เหลือบ่หลายครับผมเหลือน้อยๆเอง สิมุมแรงบ่แต่ว่าก็สิให้หัวอาหารปลาเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งกัน ผมพาไปเบิ่งกัน ดูปลาไหลก่อนดีกว่าปลาไหลหลายหลายเด้อครับผมถ้ามีเหล็กแทงผมก็สิแทงให้เบิ่งอยู่ครับผม แต่ว่าผมบ่มีติล่ะประเด็น <laughs> ผมบ่มีอั่นเหล็กแทงติล่ะครับผมประเด็น เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งหูปลาไหลครับผม ปลาหูใดเป็นตาใส่เนี่ย นะฮะ ปลาหูใดอ่ะ แต่ว่ากับตัวใหญ่พี่น้อง ใหญ่ตัวใหญ่เดี๋ยวผมพาไปเบิ่ง เดี๋ยวผมพาไปดู ก่อนให้หัวอาหารปลาเนาะ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่ง ไปเบิ่งครับผมฮอยตีนหมา นี่ฮอยตีนหมาครับผม อันนี้น่าจะเป็น ขี้นก อันนี้ฮอยตีนนกเจ้าครับผมเนี่ยมาจอบกินปลาซิวนี่ฮอยตีนสัตว์ประหลาดฮอยตีนนกเจ้าพี่น้อง ครับผมฮอยตีนนกเจ้า ฮอยตีนหมานี่หมามาเล่นน้ำนี่ครับผมฮอยตีนหมาฮอยตีนสุนัขครับผมนี่ฮอยตีนไดโนเสาร์ นี่พี่น้องหูปลาไหลเห็นบ่ อุ้ยหูปลาไหลหูอึดไว้อยากนะครับผมนี่ นี่อันนี้ตันแล้ว หูปลาไหล ทางนั้นก็ แต่ว่าหูใหม่ก็บ่เห็นเห็ดอ่ะ อืมน้ำก็ บ่เหลือหลายได้พี่น้องเลย น้ำจักสิม่มแรกบ่เนี่ยน่าจะม่มอยู่แล้วครับผม บ่เลิกได้ครับผมปลาก็พอมีครับผม น้ำก็ ใสติ่งๆจักหน่อยอยู่พี่น้อง แต่ละหูปลาไหลว่าสิเบิ่งเอาไปใส่เบิดล่ะ คือบ่เห็นระบาดเนี่ย ซุเทื่อเฮ็ดใหม่ซุเทื่อแบบว่ารูปลาไหลเฮ็ดใหม่มันก็สิขึ้นอยู่แถวแถวแถวเลาะขอบตีนน้ำนี่ครับผม แต่ว่าคือคือบ่เห็นละบาดนี้ อืม บ่แม่นลงน้ำลึกแล้วบ่พี่น้อง บ่แม่นอยู่ฝั่งพู้นก็บ่มีครับผม เอ้ยเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งนี่ก่อนดีกว่า ผมพาไปเบิ่งไอ้ บ่วงผมบ่ได้ บ่วงใส่หนู ผมบ่ได้อั่นกู้นะพี่น้อง ห่าใดมันถูกมันเน่าเลยเดะเนี่ย บ่ถูกพี่น้องอยู่คือเก่า ใส่ไว้นี่แหละครับผม บ่ถูกพี่น้องอยู่คือเก่าแหละ อยู่คือเก่าพี่น้องนี่นี่ลักนี่ยังเห็นอยู่นี่ โอ้ย เดี๋ยวผมพาย่างไปนี่ล่ะ ลัดไปนี่ล่ะพี่น้อง เดี๋ยวผมพาลัดไปนี่แหละครับผม <laughs> ลัดขึ้นไปนี่แหละครับผม เออโอ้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  โอ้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  แค่ใส่เกือบอีแตะมาขาดอีกซะเนาะ อืม หูปลาไหลบ่มีว่ะพี่น้อง วางแรง วางแรงมันหันหลายอยู่เด้อครับผมหูปลาไหลอ่ะ แต่ว่ามันคือบ่ เห็นและบาดเนี่ยหรือมันลง ลงในน้ำแล้วบ่ บ่เฮ็ดหูแล้วบ่ ปลากระบุนจุ้ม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 พี่น้องเนี่ย เห็นบ่ ปลาบ่อนตุ้มตามตุ้มตามอยู่ครับผม ไป เข้าไปให้หัวอาหารปลากัน ครับผม ให้หัวอาหารปลากันดีกว่าพี่น้อง โอเค เข้าไปหัวอาหารปลากันดีกว่า เรามาหัวอาหารปลากันดีกว่า นะครับ โอ้คัน ครับผม สา แยง เสียงแยงตาพี่น้อง ดูดิสาเห็นสาบ่ โอเคแหงหัวอาหารปลากันครับผม ให้หัวอาหารปลากันดีกว่าครับ นี่หัวอาหารนี่ นี่หัวอาหารปลา ซื้อมาจากคนนะครับผม มาไปเลย เดี๋ยวผมซูมให้เบิ่งเด้อ มาพี่น้อง อาหารปลา ปลาปลานิลก็ พอมีครับผมน่ะ ลอยอยู่น่ะ พอมีครับ เออมากัดตา พอมีครับพี่น้องเลย หวานนี่ หวานก็ถามว่าหวานไปแล้วบอกก็หวานไปแล้ว แต่หวานพอกินพี่น้องแบบ หวานแบบสองเทื่อห้าวเอาบ่ได้หว่านดอกห้าวเอาพี่น้อง ห้าวเอาครับผม พอแบบได้กินนะ พอแบบได้กินนิดหน่อยครับผมไปต้มไปปิ้งไปย่างกิน หวานไป หว่านไป ย้อนเสียง คือย้อนเสียงเหรอล่ะผมกับพ่อผม ย้อนเสียงอะไรพี่น้อง เห็นบ่ ย้อนเสียงว่า บ่แหล่เป็นตาหน่ายบ่ล่ะ สร้างมันเถอะ แหล่ก็สร้างมันเถอะ แหล่อยู่แล้วนะบ่ได้ขาว <laughs> เดี๋ยวผมให้เบิดเลย ว่า ผมให้เบิดเลยดีกว่า โอ้ยถือเจ้าของหาคำขัวมึง แล้วพี่น้อง เห็นแล้วครับผมปลา ให้ปลาแล้ว ให้ปลาแล้วเรียบร้อยหมดแล้ว ผมขอผมก่อนเบิดแล้ว ทีมทีมแค่นี้แหละทีมก่อนนี้ โอ้ เบิดแล้วครับผม มือเออลงไปล้างมือก่อน ผมลงไปล้างมือก่อนแป๊บนึง ลงไปล้างมือก่อนโอ้ผมกับเข่าตาครับเลยเลย ผมลงไปล้างมือก่อนนะ นี่ล้างมือพี่น้อง <laughs> ลงไปล้างมือ พอ พอแบบ พอมีถ่ายคลิป ให้พี่น้องเบิ่ง ครับผมว่าสิใส่เบ็ดปลาไหลแหละครับผมแต่ว่าบ่ได้ใส่บ่มีเหยื่อ นี่ก็เป็นนะ ไถ วางมือ ไถวางมือมือก่อน มือวานมือก่อนนะครับผมไถแล้ว สิ ผมสิบ้านก่อนบุญบั้งไฟอยู่ เออบ้านเขา อีกอย่างหนึ่งบ้านเขาเดี๋ยวผมมาอ่านถ่ายคลิปบ้านเขาอ่ะ ผมใส่เครื่องไอ้บ้านนะพี่น้องแบบผลแบบวืดวืดอ่ะเออเออแต่เดี๋ยวผมมาถ่ายเบิ่งครับผม บ้านเขาเนาะพี่น้องแต่ว่ากันอันนี้ก็ไถไปก่อนครับผมนี่ ไถไปก่อนครับผม ไถไปนี่แต่ก็จักหน่อยหุ่นแล้วครับผมที่สิบ้าน อีกว่าโดนสิบ้านก้อนบุญบั้งไฟครับผม อืม พุ่นกระห่าง เสร็จละพุ่น เห็นต้นมะขามบ่ครับผมเวลาชี้บ่ถึงเสื่อมนี่นี่นี่ห่าง ห่างพี่น้องนี่นี่ต้นมะขามเห็นบ่อยู่กลางนั่นแหละอยู่กลางอยู่กลางคลิป ต้นมะขามแล้วผมเบิ่งดูทางนี้ดีกว่า นี่ต้นมะขาม ห่างห่าง เอ๊ะเดี๋ยวผมพายังไปเบิ่งห่างก่อนบ่ไปมื้อนี้ทัวร์กันมื้อนี้ทัวร์กันมื้อนี้ทัวร์กันเนาะ มื้อนี้ผมพาทัวร์พาทัวร์ทุ่งนาดีกว่านี่ งูแง่ อยู่บ้านพี่น้องเอ่อเหลือบ่บ้านผมสิดับแล้วเด้ แถวบ้านผมดับแล้วเด้นี่งูแง่นี่น้อยนักน้อยหนานะครับผมสิเห็นเนี่ย งูแง่เนี่ย อืม น้อยนักน้อยหนาที่สิเห็นน่ะงูแง่เนี่ย แทบสิบ่เหลือครับผมเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งห่างดีกว่า ว่ามันเป็นจังไดซุมื้อ คลิปก่อนไหนผมก็ หรือว่าที่ลิขสิทธิ์ว่าคลิปนั้นวะที่ผมลงไปเอ่อ มาทำความสะอาดห่างอ่ะ บ่แน่ใจคันบ่มีก็แสดงว่าผมลบออกแล้วครับผม คันบ่เห็นก็แสดงว่าลบออกแล้ว เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งว่าเป็นหยังคลิปนี้ พาไปเบิ่งดีกว่า ไป โอ้ขี้ดินกัน ยางลมแงกลมแงบอยู่พี่น้อง นี่ขี้ดินยางลมงับลมงับเลยนี่ ขี้ดินนี่ยางลมงับงับ งับ นี่ครับผม ลมเป็นลมได้ผมตีนม้วนอุกโลกนี่ครับผมห่าง เฮ้ยแต่ว่าสภาพก็ยังดีครับผมเนี่ยผมเพิ่งมาทางเนี่ย คลิปนั้นผมไม่รู้ว่า ผมลบออกอาจจะลบออกแล้วมั้งครับเนี่ย เนี่ยผมมาทางเนี่ย มันเกิดใหม่นี่เห็นครับเนี่ย ต้นมะเล็บแมวได้พี่น้อง ผมเฮ็ดจังไดดีจังสิทับครับผมนี่นี่ ต้นเล็บแมวนะครับ มันขึ้นไปฮอดยอดมันเลยครับผม อืม ขึ้นไปฮอดยอดมันเลยนี่ มันนะครับผมห่างแต่ว่า ผมขนาดจะว่าแบบ น่าจะใส่ได้อยู่มั้ง เดี๋ยวผมพาขึ้นไปเบิ่งเทิงๆดีกว่าไปชมบรรยากาศเทิงห่างครับผม ผมพาขึ้นไปเบิ่งเทิงดีกว่าเทิงห่างเนี่ย ผมพาขึ้นไปชมบรรยากาศบนห่างครับผม วันนี้มารีวิวกันดีกว่า ครับพี่น้อง บ่ได้ใส่เบ็ดก็มารีวิวนี่แหละรีวิวห่างนี่แหละทางขึ้นก็ ขึ้นง่ายอยู่พี่น้อง ผมขออนุญาตเด้อ สักครั้ง ผมมีมือจับ มือถือกล้อง อึ๊บ อึ๊บ อ่า โอเค ขึ้นได้แล้ว อุ้ยยังไงวะนี่ แต่ว่าก็แห้งแล้วเด้ล่ะ ได้อยู่ได้อยู่พี่น้องได้อยู่ยัง ยังขึ้นได้อยู่นั่งได้อยู่ นี่ยังขึ้นได้อยู่นั่งได้อยู่เห็นปะ แต่ว่าสภาพมันก็ ไม้ไผ่ก็ถือว่าทนเนี่ยครับผม ถือถือว่าทนอยู่ผมหามุมมุมบ่หยอดเสียงก่อน โอเค อ่านี่บรรยากาศบนหางครับผม เป็นไง บรรยากาศบนหาง เดี๋ยวผมขอไอ้ ถ่าย เอาอันนี้ขึ้นอีกจักหน่อยก่อนผมอยากให้มัน เดี๋ยวผมสูงสูงไหม แป๊บนึงนะครับ โอเค อยากให้ได้เป็นมุมสูงสูง มุมสูงผมขออนุญาตด้วยพี่น้อง ขออนุญาตด้วยครับ อ๋อ มุมสูง ผมขออนุญาตด้วย เห็นบ่ โอ้ ครับผม บรรยากาศบนหาง โอ้มุมสูงสูงเลยบ่ล่ะ นี่โอ้แสงบ่มี ตาดำหมดล่ะ บ่มีแสงย้อนแสงได้ก็ได้ มุมสูงครับผมพี่น้อง มุมสูงอ่ะเอ้า สูงพอปะ สูงพอปะ อี มุมสูงพี่น้องเออผมให้ดูบรรยากาศครับ เห็นบ่พี่น้อง เป็นไงล่ะขึ้นสูงบ่ ผมก็บ่รู้ว่ามันฟ้ามันเป็นจั่งใดเนาะ <laughs> ให้เบิ่งมุมสูงครับผม เก็บก่อนเก็บขาก่อนก่อน ครับผม บรรยากาศมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับผม ว่าสิใส่ไอ้ ว่าสิใส่ไอ้เบ็ด ปลาไหลก็บ่มีเหยื่อครับผม เหยื่อก็หายากยากขี้กระเดือนยามนี้หน้าลงหน้าแล้ง พี่น้อง ต้นมะขามนี่ก็ ต้นมะขามร้อยปีแล้วครับเนี่ยผมบ่ได้เว้าเล่นเดะ ต้นมะขามแก่นดำครับผมโอ้เย็นดีเด้พี่น้องอุ๊ย บรรยากาศเทิงห้างเย็นเย็นเย็นสบายมากเลย นั่นล่ะครับผม เดี๋ยว ไอ้เรื่องไอ้ เนี่ย ผมสิมาเฮ็ดคลิปอยู่เนาะ พี่น้องถ้าถ้าเบิ่งกันครับผม ไอ้หว่านข้าวเครื่องเป่าปูนน่ะ ถ้าเบิ่งกันครับผม ว่าสิมาใส่ไอ้เบ็ดปลาไหลให้เบิ่งเนาะ แต่ว่าก็บ่มีเหยื่อบ่มีหยังหายาก ว่าสิเอาใส่ไก่มาใส่ก็แม่เพิ่นก็เอาไปถิ้มแล้วบ่มีเหยื่อหาเหยื่อยากครับผมหน้านี้ ล่ะครับผมบ่ว่ากันเนาะพี่น้อง ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวมาใส่ให้เบิ่งครับผมเนาะ อี พี นี้ก็บ่มีหยังหลายแล้วครับผม เอาเป็นว่า อี พี นี้ผมพาทัวร์ก็แล้วกันเนาะ พาทัวร์ทุ่งนาให้อาหารปลามาเบิ่งปลาเล็กๆน้อยๆครับผมก็บ่มีหยังหลายดอก คลิปอาจสิบ่มีหยังหลายมากมายเนาะพี่น้อง แต่ว่าก็อยากถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศให้เบิ่ง ทางพี่ครับผมแต่ละหม้องก็ บ่คือกันเนาะบรรยากาศพี่น้องก็บ่ว่ากันนะครับผม มาถ่ายให้เบิ่งซื่อๆครับผม บรรยากาศยามมื้อแลงหน้าแล้งลมวินๆ ช่วงห้าโมงแลงครับผม ห้าโมงหกโมงครับผมนั่นแหละครับผม อี พี นี้ผมมีหยังมากมายครับผม ผมก็ขอตัวไว้ส่ำนี้แหละครับผม โอ้บ่ได้บ่มีละ ผมก็ขอฝากไว้ส่ำนี้แหละครับผม ถ้าไปพ้อกัน อี พี หน้าครับผม ว่าสิไปเฮ็ดอิหยังครับผม ผู้ใดมักก็ฝากกดไลก์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อไปนะครับผม เข้ามาเบิ่งกันเล็กๆน้อยๆนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับผม รักเสมอครับผม รักทุกคนเสมอครับผม ไปพ้อกัน อี พี หน้าครับผม อี พี นี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ ไปฮะ จากกันไปด้วยวิวบรรยากาศบน ต้นมะขามนั่นเองครับผม ไป